สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นหนังสือวิถีเล่าจื้อวิถีแห่งยอดคนนะครับ เขียนโดยคุณพละฉลาดแพทย์ และคุณธีรวุฒิปัญญานะครับผม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ บทความเขาเขียนเอาไว้ว่า หากฉันมีความรู้สึกหน่อย เวลาเดินอยู่บนทางใหญ่ ยังมีป้ายชี้ให้กลัวทางเดินผิด ทางใหญ่และเรียบมาก แต่คนชอบเดินทางผิด ปรัชญานะครับ บทความวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยดีกว่า เนื้อหาเขาบอกว่า เกิดเป็นคนต้องรู้ผิดชอบชั่วดีเป็นสำคัญ หากไม่มีแล้วชีวิตก็เหมือนเรือไร้หางเสือ เดินไปทางอย่างไม่อาจกำหนดทิศทางได้ หรืออาจเหมือนนักเดินทางไร้เข็มทิศ ไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนทิศไหน ถึงจะถูก ต้องเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้เช่นกัน แต่ส่วนมากมักจะผิดมากกว่าถูกแน่นอน ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันกับการเดินทางไกล ซึ่งในชีวิตมีถนนอยู่หลายเส้นให้เลือกเดิน คุณความดีก็เป็นเหมือนป้ายบอกทางที่คอยชี้ให้เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องและดีงาม หากปราศจากป้ายบอกทางก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะเดินผิดทางอยู่เสมอ แม้ว่าเส้นทางที่เดินนั้นจะกว้างใหญ่เพียงใดก็ตาม ก็พร้อมเดินทางผิดได้เสมอ ดังนั้นชีวิตคนเราจำเป็นอย่างยิ่ง จิตต้องอยู่ในสภาวะตื่นเสมอ คำว่าตื่นที่พูดถึงนี้หมายถึงต้องรู้ว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่ สิ่งที่ทำและจะทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เลว ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ ผู้ที่คิดได้ดังนี้จะเลือกว่าการกระทำสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อส่วนรวม มักเป็นผู้ที่มีความผิดพลาดในชีวิตน้อยที่สุด ชีวิตของการทำงานเองก็เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งของชีวิตคนเรา แน่นอนว่าปราศจากคุณงามความดีนำทางแล้วต่อให้ฉลาดเก่ง มีความสามารถเพียงใดก็ไม่อาจบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ หรืออาจจะทำได้ แต่ก็ไม่อาจครอบครองความสำเร็จนั้นได้อย่างยาวนานที่ควรจะเป็น สุดท้ายไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องพบกับความล้มเหลวในบั้นปลาย จิตใจที่มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานั้นจะช่วยสร้างการจัดระเบียบงานให้เป็นหมวดหมู่ ส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้ความยุ่งเหยิงที่เคยมีเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น เกิดความปกติส่วนจิตใจก็ที่ไม่มีความปกติที่ยุ่งเหยิงนั้นสับสนและหงุดหงิด ก็จะทำผลงานให้ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะทำให้ผลงานออกมาด้อยประสิทธิภาพไปด้วย นอกจากนั้นการทำงานที่มีคุณงามความดีคอยชี้ทางย่อมเป็นเรื่องที่ดี เพราะไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำอะไรล้วนมีความดีเป็นพื้นฐานทั้งสิ้น สิ่งที่ทำออกมาย่อมดีตามงานที่ออกมาก็ดีตามเช่นกัน เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ติดต่อด้วยก็จะดีด้วย ในทางกลับกันหากการทำงานเอาดีเข้าตัวเองเอาชั่วให้ผู้อื่น พยายามนินทาว่าร้ายผู้อื่น คอยแต่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์โดยไม่ได้คาดหวังถึงความดีเลย สุดท้ายงานที่ออกมานั้นย่อมจะไม่ได้รับการยอมรับและแน่นอนว่าเรื่องประสบความสำเร็จยิ่งไม่ต้องพูดถึง คงหาไม่เจอสิ่งเดียวที่เจอคือความล้มเหลวเท่านั้นเอง การใช้ชีวิตหรือการทำงานเราต้องรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรลงไป และจะเกิดผลตามมาอย่างไร อย่าให้ได้ผลประโยชน์และเกิดกิเลสจนทำให้ลืมตัว ทำผิดเพื่อผลประโยชน์แก่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่ได้รับมานั้นเป็นเพียงชั่วคราวไม่ยั่งยืน สุดท้ายก็ไม่อาจรั้งเอาไว้ได้นาน เท่านั้นยังไม่พอยังส่งผลร้ายต่อตัวเราอย่างคาดไม่ถึง ผู้ที่ฉลาดย่อมตั้งตนอยู่ในสภาวะตื่นอยู่เสมอ ไม่ยอมที่จะปล่อยให้ตนเองหลงไหลไปกับกิเลสจนเดินทางผิด เพราะรู้ว่าหากเดินทางผิดแล้วยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้โดยง่าย ก็หลักๆสั้นๆนะครับ จากที่อ่านมาเมื่อสักครู่สรุป ส่วนตัวผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็ พยายามอยู่ในคุณงามความดีเอาไว้นั่นแหละครับ <laughs> อย่าไปทำผิด อย่าไปคิดจะหาวิธีทางลัดระยะสั้นอะไรต่างๆนานา ขอแค่ได้เอาเปรียบผู้อื่น ขอให้ได้ตำแหน่งเลื่อนขึ้นเงินดีขึ้นเพียงเพราะเราเอาเปรียบใครบางคนนะครับ ซึ่งการทำแบบนั้นสุดท้ายมันจะได้แค่ระยะสั้นแหละครับ ระยะยาวคนจะเริ่มรู้นิสัยคุณครับ และทุกคนก็จะเริ่มตีตัวห่างออกจากคุณเรื่อยๆ นะครับผม มันก็จริงๆไอ้เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน และมันก็มีอยู่ในใจทุกคนเสมอแหละ ก็พยายาม ส่วนตัวผมนะฮะ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าผมการที่ผมออกมาทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนแบบ หลักๆ หลังๆมาเนี่ยผมเริ่มเป็น introvert ค่อนข้างหนักขึ้นนะครับ จะใช้เวลาอยู่กับคนเดียวส่วนใหญ่ ไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่นะครับหมกมุ่นอยู่กับฟัง podcast ดูหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนอื่นว่าการทำงานก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้พบปะผู้คนอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ทำงานร่วมกับผู้คนขนาดนั้น นะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบ introvert อยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่ผมอยู่คนเดียวเนี่ยมันโฟกัสงานอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็ผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในด้านการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นสักเท่าไหร่ ก็คือ ชอบอยู่คนเดียวนะครับผมประมาณนี้ส่วนตัวของผมนะ ก็พยายามยึดหลัก ผมคิดว่านะเท่าง่ายๆเลย การเป็นคนดีมากเกินไปคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาเป็นว่าไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนก็พอสบายใจคุณอะอย่าเอาเรื่องคนอื่นมาคิดเยอะครับ นะ ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพยายามทำดีกับคนอื่นเกินไปเอาใจคนอื่นเกินไปด้วยนะการเอาใจคนอื่นมันไม่มีวันจบครับ ก็ทำแบบพอดิบพอดี อย่าให้ตัวเองเหนื่อยจนเกินไป แล้วก็ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เอาหลักง่ายๆแค่นี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม